หนึ่งนาทีกับกปถ.
การขับรถเข้าทางโค้งผู้ขับขี่ควรยึดหลักการเข้าโค้งให้ช้าและออกโค้งให้เร็วด้วยการประเมินความเร็วที่เหมาะสมกับทางโค้งนั้นและปฏิบัติตามป้ายบังคับของกรมทางหลวงที่ติดไว้ระหว่างทางอย่างเคร่งครัด หลักการเข้าโค้งให้ช้าคือผู้ขับควรลดความเร็วรถด้วยการแตะเบรกเพื่อค่อยๆลดความเร็วเพื่อให้รถคันหลังที่ขับตามมาไม่ชนท้ายในภาวะฉุกเฉินโดยต้องลดความเร็วก่อนเข้าโค้งหมุนพวงมาลัยรถให้เข้าตามโค้งไปอย่างราบเรียบอย่าให้รถเหวี่ยงไปมาเป็นอันขาดเพราะอาจทำให้รถลื่นไถลออกจากโค้งได้ห้ามเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในโค้งเพราะเมื่อถึงปลายโค้งความเร็วจะเกินพิกัดจนควบคุมไม่อยู่อาจทำให้รถหลุดโค้งได้และอย่าเปลี่ยนเกียร์ขณะอยู่ในโค้งอย่าเหยียบคลัตช์อย่าถอนคันเร่งและเหยียบเบรกแรงเพราะพฤติกรรมดังกล่าวนั้นล้วนเป็นสาเหตุของความเสี่ยงที่ทำให้รถหลุดโค้งครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม